สวัสดีครับ เกษตรนภัสชาแนล มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปกินข้าวเนาะครับ เพราะว่ากะจั่งที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปและคลิปก่อนหน้านี้เนาะครับ จริงๆ แล้วช่องหลักผมสิเป็นช่องทำการเกษตรนะครับเนาะ แล้วก็แต่ว่าช่องผมมันสิมีอิหยังที่ว่าเป็นหลากหลายนะครับ หลังๆ ผมก็ได้มาจับทำคลิปเกี่ยวกับบริการหนังกลางแปลงเนาะครับ ของนันทวันภาพยนตร์นะครับ แต่ในช่วงนี้ก็คือว่าสถานการณ์โควิดเนาะ นันทวันนี่จริงๆ แล้วเพิ่นสิมีงานทุกมื้อเลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่มาสั่งยกเลิกไม่ให้มีการอะไรรวมตัวกันในคนจำนวนมากอย่างเงี้ยครับเนาะ ก็จะมีการยกเลิกงานไป ซึ่งเขาก็ได้รับผลกระทบเนาะ คือทุกอาชีพเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบจากมาตรการ จากอะไรนะครับ จากผลกระทบจากโควิดเนาะ จากโรคระบาดของโคโรนา แต่การสั่งปิดการบริการต่างๆ เนี่ย โอเค แน่นอนว่าไม่ว่าอาชีพไหนๆ เขาก็ได้รับผลกระทบนะครับ แต่ก็แปลกอยู่นิดนึงนะครับว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เราเจอว่าไม่โดนสั่งปิดอะไร คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีนะครับว่าอะไรไม่โดนสั่งปิด มาครับ มื้อนี้เฮาก็มากินข้าวดีกว่าเนาะ บ่เว้าหยังหลาย มื้อนี้ก็มี เดี๋ยว ก็คือว่า <laughs> ที่ช่วงนี้อะ ผมบ่ได้ถ่ายคลิปนันทวันดอกครับ เพราะว่างานเพิ่นถูกยกเลิกเนาะครับเนาะ FC ของนันทวันก็คงสิถามหาหรือว่าเรียกร้องหาว่า เอ๊ะ คือบ่ไปทำคลิปนันทวันมาลงอย่างต่อเนื่อง ผมก็บอกเลยว่าในช่วงนี้ก็จั่งที่บอกไปแล้วว่าเป็นสถานการณ์โควิด ซึ่งมีการป้องกันการระบาดของโรคโควิดเนาะ ก็มีการสั่งยกเลิกจากนโยบายของรัฐบาล ซึ่งเพิ่นก็ได้รับผลกระทบนะครับ มันก็เลยบ่มี คลิปนันทวันมาให้ FC หรือว่าช่องเกษตร ช่องนักพัฒน์ เกษตรนักพัฒน์ชาแนลนะครับ ก็คือช่องของผมนี่แหละนะครับ ผมก็เลยช่วงนี้ผมก็เลยทำคลิปกินไปก่อนครับเนาะ แล้วก็ช่วงนี้คลิปการเกษตรก็สิบ่ทันมีหยังหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าส่วนมากก็ถ่ายไปแล้วเนาะครับเนาะ มันก็สิมีเป็นช่วงเป็นฤดูเนาะครับ ช่วงนี้ผมบ่มีคลิป ผมก็เลยทำคลิปการกินนี่แหละครับ ลงช่องเนาะ เพราะว่าช่องของผมมันยังเป็นช่องใหม่อยู่ครับ บ่ทันผ่านเกณฑ์ของยูทูบเนาะ ผมก็ต้องมีคลิปลงทุกมื้อล่ะครับ หรือว่าบ่ทุกมื้อก็อาทิตย์ละสองสามเทื่อ ก็ดีกว่าผมบ่มีคลิปลงเนาะครับเนาะ ผมก็เลยทำคลิปกินนะครับ เพื่อให้มียอดวิวนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมแหน่ กับข้าวมื้อนี้ก็มี จริงๆ ผมไม่ค่อยสะดวกภาษาอีสานเท่าไหร่เนาะ เป็นคนอีสานก็จริงอะครับ แต่โดยหน้าที่การงานผมก็จะพูดภาษากลางมาโดยตลอดนะครับ มื้อนี้ก็มีต้มไก่นะครับ ไก่บ้านเนาะ อันนี้ต้ม อุ้ย เหี่ยบ่ อันนี้ต้มเองเด้ครับ จริงๆ แล้วอยากสิบอกว่าต้มแต่มื้อวานแล้ว แต่ว่ามันหลาย มันเต็มหม้อนะ ผมก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ ก็เอามาอุ่นกินต่ออีก ก็ประหยัดเนาะ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็คือประหยัด ดีกว่าบ่มีกินเนาะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ส้มผักเสี้ยนนะครับ ส้มผักเสี้ยนเนี่ย พี่สาวเพิ่นให้มา บ่ได้เฮ็ดเองดอก พี่สาวให้มาเนาะ ให้มามื้อก่อนนั่น พี่สาวอยู่คนละหมู่บ้าน เพิ่นให้มา มันก็ส้มพอดีแล้วแหละ แต่ว่าส้มผักเสี้ยนแล้วจริงๆ เนี่ย มันสิต้องกินกับป่น หรือว่า ป่นนี่คือน้ำพริกเนาะ กินกับป่น หรือว่ากินกับตำบักพริกนะครับ ตำบักพริก ใส่เหยาะน้ำปลา เหยาะชูรสอิหยังประมาณนี้ แล้วก็เอาส้มผักเสี้ยนนี่จิ้มหรือจ้ำกินนะครับเนาะ แต่ว่าผมขี้คร้านนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> จริงๆ แล้วผมกินข้าวอย่างเดียวผมก็อยู่ได้แล้ว บ่จำเป็นต้องกินสองอย่างสามอย่างดอกครับ แต่อันนี้มันมีไก่บ้านต้มแล้วนะครับ ผมก็เลย อันนี้ถ้าเอาไว้หลายมื้อย้านมันส้มแฮงเนาะ มันสิกินบ่ได้ ก็เลยต้องกิน ก็เลยบ่ มันยุ่งยากนะครับ ต้องมาตำพริกตำหยังแบบนี้นะ ผมเป็นคนกินง่ายๆ สังเกตเบิ่งว่าคลิปที่ผมลงนี่ ส่วนมากผมสิกินกับข้าวอย่างเดียวครับ โอ้ย เว้าปากแฉะล่ะ มาครับ มากินกันเนาะ สูตรผมก็บ่มีหยังหลาย ผมใส่ปลาแดกอยู่ด้วยครับ หรือใส่ปลาร้านี่แหละครับ น้ำปลาร้า แต่ว่ามื้อวานผมบ่ได้ใส่ครับ เอ้ย ผมบ่ได้ใส่ใบ ไม่ได้ใส่ตะไคร้นะครับ เพราะว่าที่ร้านค้าเขาไม่มีขาย อันนี้ก็ส้มผักเสี้ยน ก็กำลังส้มพอดีครับ บ่ได้ซื้อ บ่ได้เฮ็ดเองดอก พี่สาวเฮ็ด เพิ่นก็ให้มาเนาะ จริงๆ แล้วมันต้องกินกับป่นปลาทูเนี่ยเข้ากันคัก หรือว่าตำบักพริกแล้วก็จ้ำจิ้มครับ แซ่บครับ ส้มป่วยรวย <laughs> ส้มป่วยรวย <laughs> ป่วยรวย ป่วยรวย มันเป็นคำคล้องจองครับ เป็นคำตายบ่มีความหมายแม่นหยังดอก ส้มป่วยรวย คือว่าผมใส่ใบบักขาม มันบ่ค่อยส้ม ผมก็เลยใส่บักขามเปียกลงไปนำครับ ก็แซ่บครับ ส้มผักเสี้ยน ถ้ามันสิเพอร์เฟกต์อีหลีนี่ มันต้องกินกับป่นปลาทูนี่แซ่บคักครับ แล้วก็ตำบักพริก จั่งที่ผมว่าตำบักพริกใส่น้ำปลา ใส่ชูรสนิดนึง อิหยังประมาณนี้ แล้วก็เอาผักเสี้ยนนี่จิ้มกิน มันก็สิแซ่บ แซ่บครับ ส้ม ส้มบ่แฮง กำลังพอดีดี ไก่นี่ผมต้มโดนโดน ผมต้มเตาแก๊ส แต่ว่าผมต้มโดน ผมย้านมันบ่เปื่อย แต่มันก็เปื่อยดีอยู่ ไก่บ้านครับ หมู่ที่ทำงานเพิ่นเอามาขายให้ ตัวละ 130 ตัวบักใหญ่ เพิ่นแวะให้เรียบร้อย แวะนี่คือหมายถึงว่าเอาพวกเครื่องใน เอาที่บ่ต้องการออกนะครับ บ่แม่นเครื่องใน เครื่องในก็ยังอยู่อยู่ อยากทำนันทวัน อยากทำคลิปนันทวันครับ แต่ว่างานเพิ่นถูกยกเลิกเนาะ มันก็ทำบ่ได้ มันก็เลยบ่ต่อเนื่อง ฉะนั้นมันบ่ต่อเนื่อง ผมบ่มีคลิปลงครับ ผมก็ต้องลงคลิปกินนี่แหละครับ แต่เกษตรถามว่าผมได้หยุดทำบ่ ผมบ่ได้หยุดครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่า การเกษตรบางอย่างมันก็มีช่วงฤดูของมันอยู่เนาะ มันก็เลย เพราะว่าสวนละแวกนี้ผมก็ถ่ายมาหลายแล้วนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เกษตรผมสิหลาย จั่ง thanawatphapearn เนี่ย ถ้าเพิ่นมีงานหรือว่าเพิ่นฉาย สามารถฉายได้อีก ผมก็สิไปถ่ายทำมาให้ FC ของนันทวันเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องผมให้แหน่ ช่องผมเป็นน้องใหม่อยู่ ยังบ่ทันผ่านชั่วโมงอยู่ครับ ผ่านชั่วโมงของยูทูบเนาะ ต้อง 4,000 นะครับ ผมบ่ทันถึง 4,000 นะครับ ส้มผักเสี้ยน กินกับป่นแซ่บ ส้มเปรี้ยวดีครับ ครับ เปรี้ยว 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 ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ แหน่จักหน่อย หวาน หวาน บ่แม่นหวานน้ำตาลเด้ครับ หวานบักขามเปียกเนาะ เปื่อยดีอยู่ ผมต้มโดน ต้มเตาแก๊ส แต่ว่าผมต้ม ผมย้านมันบ่เปื่อย ผักเสี้ยนนี่ครับ กินกับป่นปลาทูนี่ ป๊าด เข้ากันคักเด้ครับ บอกเลย บ้านผมบ่ได้กินข้าวเหนียวเด้อ บ้านผมกินข้าวเจ้า ผมอีสานใต้กินข้าวเจ้าครับ อยู่สุรินทร์เนาะ อีสานใต้ครับ กินข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิครับ ตอนนั้นก็ฝากกดไลค์ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ก่อนเดียวกันนะครับ กับกดติดตาม ยังก็ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ยังไงที่คลิปหน้าผมจะถ่ายทำอะไรมาให้ท่านผู้ชมดู ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรนภัสชาแนลด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ ก็ผมก็เพิ่งทำได้ 3 เดือนเต็มนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักช่องนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ